หลังหมายเลขสิบเอ็ดเหนือกว่า
ครับผมจะโชคมั่นคงนะครับ
นะครับ
ตัวนี้แหละที่ว่า
ได้ความกว้างสะโพกอันนี้ได้ความวน
ผมเคยเห็นตั้งแต่สมัยผมหัดถ่ายคลิปใหม่ๆนะครับ
ถือว่าเท้าอย่างไรก็ตัดสินไปแค่นิดเดียวก็คือเดียวกับหลังนะครับ
กับน้องมอดลื่นเริงฟาร์ม
ก็หมายเลขเก้าก็ได้ที่
อยู่งานบ้านหัวดอนศาสตร์นะครับ
สองนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดได้ที่หนึ่ง
จนทุกวันนี้ ยี่สิบสอง แกนแคมป์ส่งลูกเขาไปประกวดเมื่อกี้แล้วนะครับ
ขอบคุณท่านคณะกรรมการนะคะขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะในรุ่นนี้นะคะเรียนเชิญท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบรบือนะคะนายสว่างของแพงค่ะเป็นผู้มอบรางวัลให้สำหรับเพศเมียฟันน้ำนมอายุหกถึงสิบแปดเดือนค่ะเรียนเชิญท่านค่ะ
ลูก ราคาที่เฮาถามไปเมื่อกี้นะครับสองล้านกว่าบาท ตัวนี้เป็นลูกของป๋ากล้วยหนองบัวที่โชว์ในสนามนะครับ ป๋ากล้วยเป็น พ่อโชคมงคล โชคมงคลเป็น
รุ่นต่อไปที่จะเข้าสนามนะคะเป็นเพศผู้
โชคมังมีนะครับ
ฟันน้ำนมอายุ หกถึงสิบแปด เดือนนะคะลงแข่งขันทั้งหมด สามสิบสอง ตัวค่ะเข้าสนามได้เลยนะคะ ผลประกาศผลในรุ่นเมื่อกี้ อยู่ฝั่งละ สิบหก ตัวนะคะขวา สิบหก ตัวซ้าย สิบหก ตัวเมื่อสักครู่นี้ผลได้ออกไปแล้วนะคะเดี๋ยวสัก เดี๋ยวทางทางแอดมินเพจนะคะจะทำการจับรางวัลเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีคนตอบได้หลายคนนะคะเดี๋ยวจะจับรางวัลหนึ่งในนั้นมีพึ่งด้วยนะคะ อาเจ
ตอนนี้ช่วงที่เอาไฟล์เข้านะฮะก่อนที่จะเช็คไฟล์เนี่ยรบกวนเจ้าหน้าที่ภาคสนามระบบไฟนะฮะเช็คระบบไฟวันนี้มืดแน่ครับถ้าเช็คก่อนตอนเลยพอมันมืดขึ้นมาเช็คก็มีปัญหาลำบากในการทำงานรบกวนเจ้าที่เช็คก่อนห้าทุ่มนี้มืดแน่นอน
ค่ะ